หลังจากที่มีกระแสข่าวฮือฮากับต้นก้ามปูยักษ์ขนาดประมาณ 3 คนโอบที่มีเส้นรอบวง 4.4 เมตรในซอยสุขุมวิท 35 กำลังจะถูกโค่นลง ล่าสุดทีมข่าว Voice TV ลงติดตามความคืบหน้าอีกครั้ง แต่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปถ่ายภาพด้านใน หากมองจากด้านนอกจะพบว่าขณะนี้พื้นที่ 9 ไร่บ้านของนายประสานพิรัตบุรี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ได้รื้อถอนอาคารไปหมดแล้ว ต้นไม้ขนาดเล็กและกลางได้เคลื่อนย้ายออก เหลือเพียงต้นไม้ขนาดใหญ่ที่บางต้นลงนอนขนานกับพื้นกลายเป็นท่อนซุง จากการสอบถามทีมงานของนายประสานได้รับคำตอบว่าสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครได้มาขนย้ายต้นไม้ไปเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา เหลือเพียงต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เพราะนอกจากจะมีค่าใช้จ่ายสูงยังมีความเสี่ยงสูงที่จะตาย ซึ่งสอดคล้องกับการให้ข้อมูลของสำนักสิ่งแวดล้อมว่าตอนนี้ได้เคลื่อนย้ายไปดูแลไว้ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป ด้านตัวแทนกลุ่มบิ๊กทรีที่เกิดจากการรวมตัวของประชาชนที่อยากช่วยให้ต้นไม้ใหญ่กว่า 10 ต้นนี้อยู่รอด บอกว่าพวกเขาเข้าใจเจ้าของพื้นที่ว่าสามารถทำอะไรกับต้นไม้ของตัวเองได้โดยไม่ผิดกฎหมาย และเข้าใจว่าสังคมสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจต้องเดินหน้าไปด้วยกัน แต่อยากให้ต้นกามปูเหล่านี้เป็นกรณีศึกษา เพื่อให้เกิดพระราชบัญญัติคุ้มครองต้นไม้ใหญ่ที่ในหลายประเทศทั้งสิงคโปร์และเยอรมันต่างประสบความสำเร็จหากจะตัดหรือเคลื่อนย้ายก็ต้องขออนุญาตจากทางราชการ ซึ่งนั่นจะทำให้สังคมตระหนักถึงคุณค่าของต้นไม้มากขึ้น
เราเคารพ ในสิทธิของแต่ละท่านนะครับ แต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่ชัดเจนมากก็คือ หากผมมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง ผมจะเปิดเพลงดังเท่าไหร่ก็ได้ อันนั้นเป็นสิทธิของผมหรือเปล่า หรือเป็นของชุมชนนะครับ แต่นั้นก็จะเป็นข้างเดียว อีกข้างหนึ่งผมก็จะบอกเหมือนกันว่า ก็จะมีคนมาแย้งว่าถ้าอย่างนั้นใครๆก็ตามที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ในที่ตัวเองเนี่ยก็มีกรรมสิ อีกหน่อยจะทำ property พัฒนาก็ลำบาก ตรงนี้รัฐถึงต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยรัฐจะเข้ามามีส่วนร่วมหมดก็คือ ภาษีจะช่วยเหลืออย่างไร ซึ่งอันนี้รัฐไม่ได้เสียอะไร ผมเองหรือทุกคนคงต้องพยายามที่จะดึงการมองแบบเก่าๆ โดยการ ตีค่าต่อตารางวาต่อตารางนิ้วนะครับ ทำ discount ทำ IRR ทำ ROI แล้วตามแต่กลับมาว่าได้เงินเท่าไหร่เนี่ยอันนั้นมันคือกระดาษทั้งสิ้นละ วันนี้มันต้องเอาวิชาสาขานั้นโยนทิ้งไปก่อน แล้วเราต้องเอาโลกปัจจุบันเนี่ยมาคำนวณ อันนี้แล้วเราจะอยู่บนกราวเดียวกัน แล้วจะเข้าใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมเชื่อว่าไม่มีใครเสียอะไรเลยนะ
แม้ภาพต้นกล้ามปูกว่า 10 ต้นในวันนี้กับเมื่อ 1 เดือนที่ผ่านมาจะแตกต่างกันมาก แต่เครือข่ายกลุ่มบิ๊กทรีก็ยังมองว่านี่เป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่ประชาชนได้พยายามที่จะช่วยกันดูแลต้นไม้ใหญ่ และนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนในสังคมหันมามองต้นไม้ใหญ่ในเมือง ซึ่งทำหน้าที่ฟอกปอดให้คนกรุงเทพมาโดยตลอด และคาดว่าแรงผลักดันนี้จะทำให้ภายใน 3 ปีเมืองไทยอาจมีพระราชบัญญัติคุ้มครองต้นไม้ใหญ่เกิดขึ้น สุมงกตสุขแก้ว Voice TV รายงาน